ความว่างเปล่าในใจ กริดเชื่อว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ แต่ไม่เคยคิดว่าเงินก้อนใหญ่ก็มีวันหมด ตอนที่2กาแฟและหยดเหงื่อ ตรงกันข้ามกับพี่ชายซิริน หญิงสาวคนกลาง ตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อลองสูตรกาแฟใหม่ๆ เธอทุ่มเงินก้อนแรกเปิดร้านเล็กๆ ริมถนน กาแฟร้านนี้อาจไม่ได้หรู แต่ฉันอยากให้ลูกค้ากลับมาเพราะความจริงใจ วันแรกๆ มีเพียงไม่กี่คนเข้ามานั่ง เธอต้องอดทนกับรายได้อันน้อยนิด แต่เธอไม่เคยท้อกำไรเล็กๆ กลายเป็นเงินทุนสั่งเครื่องคั่วใหม่ เปิดสาขาเพิ่ม และในที่สุด ร้านกาแฟซิรินคอฟฟี่ก็กลายเป็นที่รู้จักในเมือง ซิรินเชื่อว่าเงินที่งอกเงยจากน้ำพักน้ำแรง มีค่ามากกว่าเงินที่ได้มาเปล่าๆ ตอนที่ 3 ความสุขใต้เงาไม้ นนท์